กิจกรรมเรื่อง การสร้างมุมโดยใช้โพรแทรกเตอร์ อุปกรณ์ที่ใช้ โพรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลม กระดาษ ไม้บรรทัด ดินสอ ซึ่งในกิจกรรมนี้จะใช้ปากกาแทนเพื่อความชัดเจนค่ะ การสร้างมุมวพย ให้มีขนาด 55 องศา วิธีทำ ขั้นที่ 1 ใช้ไม้บรรทัดและดินสอ วาดส่วนของเส้นตรงพย ขั้นที่ 2 วางโพรแทรกเตอร์ให้จุดกึ่งกลางของโพรแทรกเตอร์อยู่ที่จุดพ จากจุด0องศา บนโพรแทรกเตอร์ ด้านที่ทับกันกับส่วนของเส้นตรงพย ขั้นที่ 3 ลากส่วนของเส้นตรงพว จะได้มุมวพย มีขนาด 55 องศา